ถ้าแฟนขอลดสถานะมีโอกาสจะกลับมาเป็นแฟนกันไหมคะ มีโอกาสครับ เขาขอลดสถานะหมายความอะไรครับ หมายความว่าเขาขอเลิกครับ เพราะเนี่ยไอการที่คนจะกลับมารักคุณมากขึ้น กลับมาขอโอกาสขอสถานะมากขึ้นหนึ่งคุณต้องทำให้เขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไป การทำให้คนรู้สึกว่าเขาคิดผิดมีอะไรบ้าง พัฒนาชีวิตของตัวเองก่อนสองครับทำให้เขาเสียดาย การทำให้คนเสียดายมีอะไรบ้าง หยุดวิ่งไล่ล่า หยุดวิ่งไล่ตามสามกรุณาอย่าทำ no contact no contact คืออะไรครับ คือการแสร้งหายเงียบ ไม่โพสโซเชียลมีเดียไม่ทักไปไม่อะไรทั้งสิ้น คือทำเสมือนว่าให้อีกฝ่ายมันเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มันจะได้คิดถึงนะครับ หลายคนก็ไปทำ no contact ปรากฏว่ามันไม่เป็นดังที่เราคิดอะครับ เราคิดว่าถ้าเราแกล้งหายไปเดี๋ยวเขาจะรักเปล่านะครับ พอคุณหายไปอีกฝ่ายมันเลยตัดใจจากคุณแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นั่นคือเรื่องของ no contact 4ครับ อย่าเป็นคนง่ายเกินไปสำหรับเขาหลังจากนี้ หลายคนเนี่ยเลือกที่จะอะไรครับเขาโทรที่เธอเนี่ยมาหาฉันหน่อยเนี่ยคุณไปเองเลยครับ สิ่งที่คนอยากได้จากตัวของคุณคือคุณค่า คนไม่ได้อยากได้สิ่งที่เราพยายามทำตัวให้มันดูไร้ค่าครับ